กับบรรยากาศตอนเช้า ฝั่งนู้นเขาก็เก็บผักโอ้ฉีดยากัน ถนนเส้นนี้เท่าที่ถามผู้คนในละแวกนี้เขาบอกไปออก โน่นปากทางวัดนรารมนราภิรมย์นะครับ ก็พอดีแหละ ก็วิวสองข้างทางก็ตามที่เห็นเนี่ยครับ บรรยากาศ วันนี้สวยงาม อันนี้เป็นดอกหญ้ามันแห้งแล้ว ดูสวยดี พระอาทิตย์กำลังขึ้นโผล่รับ ขึ้นมาแสงตะวันสวยกับสายหมอก วันเสาร์ที่ 16 มกราคม 2564 นี่ก็จะ7 โมงแล้วนะฮะ7 โมงเช้าแล้วก็ตามเนี้ย ก็มากับท่านอาจารย์ สองคันเหมือนเดิม ฮะ นะฮะ บรรยากาศวิวโดยรอบ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยของเช้าวันนี้ มกรา ฝั่งนู้นเขากำลังหว่าน อะไรฉีดยาข้าวฉีดยาข้าวนะ ตรงถนนตรงนี้ที่ผู้รายงานก็ตามนี้ฮะวิวเป็นไงครับ สวยไหมครับ บรรยากาศ ไม่มาก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าการปั่นจักรยานนะ ได้เห็นอะไรเยอะๆฮะ ตามในภาพเนี่ยครับ สวย เนี่ยพระอาทิตย์กำลังขึ้น ปั่น ออกกำลังกายฮะวันนี้เอาทัวริงกันมาอาจารย์ท่านเอาทัวริงมา ก็เลยจัดให้ไปเรื่อยๆครับไม่ได้รีบร้อนเพราะทัวริงเนี่ยมันจะทำความเร็วไม่ค่อยได้ มันเหมาะสำหรับปั่นไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยท่านอาจารย์ก็อยู่ข้างหน้าวันนี้ก็ ออกนราภิรมย์ก็จะวกไป นั่นแหละครับเข้าห้วยโพไปกินกาแฟที่ร้านเฮียเพ้ง ที่ตลาดห้วยโพ เหมือนเดิมฮะตามที่ ได้นี่ไว้เนี่ยฮะ เขาก็จะฉีดยาเนาะ ฉีดยา ก็เป็นเครื่องพ่นเป็นเครื่องพ่นเป็นเครื่องพ่นของชาวยาเขาทำ นะ บรรยากาศก็ตามในคลิป ให้ดูก็จะมีนก ข้าวตรงฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันเริ่มแก่แล้ว อีกไม่กี่เดือนน่าจะเดือนข้างหน้าเนี่ยก็คงจะเก็บเกี่ยวได้แล้วตรงเนี้ยเพราะมันเริ่มแก่แล้ว เนี่ยครับถนนก็เข้ามาตามนี้ นานๆจะเจอรถวิ่งสวนมาคันนะฮะ ปกติเส้นนี้จะไม่ค่อยมีรถใหญ่มานะ เนี่ย นานๆจะมีมาเจอมาคันหนึ่ง ก็ เพราะว่า เส้นทางเนี้ย มันจะไม่ค่อยมีรถใหญ่เป็นรถเล็กๆของชาวบ้านเขา แถวนี้ข้าวเยอะฮะเห็นไหมนี่คือข้าวหวานนี่เริ่มแก่แล้ว เริ่มที่จะเก็บเกี่ยวแล้วประมาณ3 เดือน4 เดือนเขาเกี่ยวกันแล้วฮะแถวนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสวน จะเป็น นา หวานแล้วก็เป็นสวนผลไม้นะฮะ แถวเนี้ยฮะ อันนี้น่าจะอยู่ในเขตพื้นที่ อำเภอ นครไทยศรีหรือเปล่าอาจารย์
บางเลน
อำเภอบางเลนแล้วเหรอครับ อ๋ออันนี้อยู่บางเลน บางเลนก็นครปฐม ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นบางเลนแล้วเหรอ เพราะว่าพื้นที่จริงๆผู้รายงานก็ไม่ค่อยเท่าทราบเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกกันเนาะ มีป้ายบอก ก็ยังเป็น ถนนที่ยังโอเคอยู่ อ๋อตรงด้านหน้านี้น่าจะไปออกตรงวัด ทางที่อาจารย์บอกอ่ะที่จะมีโรงงานอยู่ข้างหน้าเราจะเยอะเปล่า ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ข้างหน้านี่จะมีโรงงานพอต้องควรนะ
ก็ถึงบอกว่า